วิธีทำ checklist บนตัวโปรแกรม Microsoft Excel นี่จากภาพเนาะว่าเราจะเห็นเลยว่ามี job หลายๆ job เลยที่เราต้องทำนะครับผมเราก็สามารถติ๊กถูกได้เลยว่า job ไหนที่เราทำไปบ้าง job ไหนที่เรายังไม่ทำนะครับ ก็จะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำ trick ง่ายๆสำหรับการใช้งานตัวโปรแกรม Excel ในการทำ checklist นะครับผมว่างานไหนที่เราต้องทำบ้างงานไหนที่เราทำเสร็จไปแล้วหรือยังไม่เสร็จสามารถไป adapt ใช้กับหลายๆ job ได้เลยนะครับผมหลายๆอาชีพได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Project Planner ครูบาอาจารย์นักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งชีวิตประจำวันของเราเองก็สามารถทำได้นะครับผมซึ่งตัว checklist เนี่ยทุกวันนี้มันมีโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันสามารถใช้งานง่ายบนมือถือแล้วแหละนะครับแต่ว่าผมก็ยังมองเห็นว่าบางคนอาจจะยังไม่ถนัดใช้งานบนมือถือบางคนอาจจะยังแบบชอบหน้าจอใหญ่ๆ อาจจะใช้เอ่อ present กับงานของตัวเองอยู่นะครับก็เลยจะมาแนะนำทำแบบเป็นตัว Excel นะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากใช้งานตัวโปรแกรม Microsoft Excel เดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปเนาะอันนี้ใช้งานผ่านตัว computer นะครับแล้วก็ใช้งานบน macbook ได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างชีตใหม่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมกว่าจะเข้าวิธีทำนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะด่าผมแล้วนะครับผมอ่ะผมจะ insert นะครับผมตารางมาอีกเป็นตารางหนึ่งนะครับผมก็จะ crop ไว้เลยประมาณนี้นะผมก็สองคอลัมน์แล้วกันเนาะเนี่ยหนึ่ง สองคอลัมน์นะอันนี้เรียกเป็น row หรือว่าแถวนะครับก็จะวาดแถวลงมาสักประมาณนี้ละกันนะครับผมคลุมดำเสร็จปุ๊บมาที่ insert นะครับผมก็จะสร้างเป็น table นะครับผมก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมพอได้ตารางปุ๊บเราก็มาที่ home ทำให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมชัดขึ้นนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะง่ายๆเลยอันนี้ผมก็จะพิมพ์เป็น job นี่แหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะพิมพ์เป็น status นะครับอ่าเห็นไหมก็จะปรับตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางนิดนึงนะครับอ่าจะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมก็จะใส่เป็น job A ไปแล้วกันเนาะแล้วก็ลากออกมานะครับ job A เดี๋ยวๆอันนี้เป็น job B นะผมดูว่าเขาจะรันให้หรือเปล่าเนาะอ่า Excel น่าจะไม่ฉลาดนะครับผมอ่าเอาเป็นหนึ่งลองหนึ่งดูหรือว่ามันต้องติดกันไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับลองลากดูโอเคถ้าเป็น number เนี่ยจะฉลาดขึ้นมานิดหนึ่งนะผมเป็นสิบ job นะครับผมก็ปรับให้อยู่กึ่งกลางเหมือนกันนะครับผมในส่วนของ check box นะครับผมเราจะใส่ยังไงนะบางคนงงนะเราก็มาที่ insert นะครับผมแล้วก็จะเห็นคำว่า check box อยู่ตรงนี้นะครับผมเลือกไปที่ เซลล์ที่เราต้องการวางเนาะผมต้องการวางเซลล์แรกที่นี่ก่อนนะบางคนจะอยากวางข้างนอกก็ได้แล้วแต่นะผมแต่ว่าอันนี้เราทำให้วางในตารางเราก็จะติ๊กที่เซลล์นี้เริ่มแรกแล้วก็กดแล้วก็กดไปที่ checkbox นะครับผมก็จะมี checkbox เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมอ่าถ้าเราอยากเพิ่มมา checkbox อื่นเราก็สามารถคลุมดำแล้วก็ลากออกมาได้เลยหรือจะเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะผมให้เกิดเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นเลขบวกตัวทึบเนี่ยแล้วก็ double click มันก็จะลงมาเต็มตารางเลยนะครับผมอ่าเราก็จะมี checklist ของเราแล้วนะครับว่าเราทำอันไหนไปบ้างยังไม่ทำอันไหนไปบ้างนะครับผมก็สมมติในงานที่หนึ่งเราทำเสร็จแล้วปุ๊บอ่างานที่สองเรายังเริ่มไม่ได้เราไปข้ามไปงานที่สี่เลยนะครับผมงานที่สี่เราเสร็จแล้วเราก็ติ๊กไปจนกว่างานเราจะเสร็จทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็จะได้ checklist ก็จะสามารถสร้าง checklist ได้หลาย checklist ก็ได้นะผมในหน้าเดียวเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะใส่ชื่อหัวข้อไปว่า job นี้เป็น job อะไรนะครับผมอ่าก็จะง่ายๆแบบนี้เลยนะครับหลายคนสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ Excel ที่ผมใช้เวอร์ชันเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรผมใช้เป็นเวอร์ชันที่เป็น Microsoft สามหกห้า นะครับผมเป็นรายปีนะครับผมใครใช้งานอยากใช้งานยังไงนะผมสามารถเอาไปใช้งานบน Windows บน macOS บน iPad บนมือถือนะครับผมสามารถเข้าไปสอบถามที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปนะจะเป็นกลุ่ม Facebook ของผมเองนะครับแล้วก็จะมี Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปนะผมเข้าไปสอบถามกันนะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างหรือมันจะมีร้านค้าอยู่ไปกดรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อตรงนั้นก็ได้นะครับผมในส่วนของ ไลน์ โอ เอ นะครับหรือใครอยากลงลึกรายละเอียดกว่านี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เหมือนกันนะครับก็จะหน้าตาทันสมัยแบบนี้เลยนะผมใช้ได้ทั้งครบชุด Word Excel PowerPoint Outlook แล้วก็มี OneDrive ให้ด้วยหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Excel แบบง่ายๆหรือว่ายากๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าผมทำได้ผมก็จะทำลงให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้านี้ผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากอีกเจอกันคลิปหน้าครับผม